นักเทรดตำนานที่ได้รับฉายาว่า วินเรท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กำลังสร้างความฮือฮาอีกครั้งด้วยการทุ่มเงินมหาศาลเข้าไปในตลาดคริปโตแต่นี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทุกคนต้องคิดหนัก จะเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดหรือเสี่ยงเกินไป มาดูกันว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้จะนำพาไปสู่ความสำเร็จ หรือไม่แต่ก่อนอื่น คุณต้องรู้ก่อนว่าใครคือคนคนนี้ที่ทุกสายตากำลังจับจ้อง โดยสุภคิดคืออมนี เอช ที ที พี เอส colon slash slash Siam Blockchain dot com slash author slash supakit slash ตุลาคม ยี่สิบแปด สองพันยี่สิบห้า ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นักเทรด ผู้โด่งดังที่ถูกขนานนามว่า วินเรท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แสดงความมั่นใจในแนวโน้มขาขึ้นของตลาดอย่างเด่นชัด โดยเพิ่มเงินลงทุนในตำแหน่ง Long การเดิมพันว่าทางราคาจะขึ้นสำหรับทั้ง Bitcoin เอช ที ที พี เอส colon slash slash Siam Blockchain dot com Bitcoin อี ศูนย์ บี แปด แปดสี่ อี ศูนย์ บี แปด บี เจ็ด อี ศูนย์ บี แปด อี ศูนย์ บี แปด อี ศูนย์ บี แปด บี ศูนย์ อี ศูนย์ บี เก้า แปดสี่ อี ศูนย์ บี แปด เอ สาม และ Ethereum เอช ที ที พี เอส colon slash slash Siam Blockchain dot com Ethereum อี ศูนย์ บี แปด แปดสี่ อี ศูนย์ บี แปด บี เจ็ด อี ศูนย์ บี แปด อี ศูนย์ บี แปด อี ศูนย์ บี แปด บี ศูนย์ อี ศูนย์ บี เก้า แปดสี่ อี ศูนย์ บี แปด เอ สาม จากเดิมที่อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ จนทะลุไปถึงมากกว่า สี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ต่อเลยทีเดียว เจ้าของกระเป๋าทางดิจิทัลที่ระบุด้วยรหัส ศูนย์ เอ็กซ์ สี่ สอง อี ห้า เอฟ สอง คนนี้เป็นที่รู้จักอย่างดีในแวดวงคริปโตเคอเรนซีเพราะเขาไม่เคยขาดทุน จากการเทรดเลยแม้แต่ครั้งเดียวทำให้ทุกการกระทำของเขาได้รับการติดตามอย่างใกล้ชิดจากนักลงทุนทั่วโลกแต่รู้ไหมว่าทำไมเขาถึงมีฉายานี้ มันมาจากสถิติที่เขาประสบความสำเร็จในการทำกำไรทุกการเทรด ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากมาก ในตลาดที่มีความผันผวนสูงอย่างนี้ยกตัวอย่างเช่น ในช่วงตลาดขาลงครั้งใหญ่ เมื่อปีที่แล้วเขาก็ยังคงทำกำไรได้อย่างน่าประหลาดใจทำให้หลายคนสงสัยว่าเขามีกลยุทธ์ลับหรือไม่แต่ น่าสำคัญกว่าคือการที่เขาไม่เคยขาดทุนเลยนั้น ชวนให้คิดมันเป็นความเก่งกาจจริง ๆ หรือแค่โชคช่วย และนี่แหละคือจุดที่หลายคนมักมองข้าม ในตลาดคริปโตใครก็อาจจะชนะได้ชั่วขณะแต่รักษาความชนะไว้ได้ตลอดกาลนั้นยากเย็นแค่ไหน สำหรับตำแหน่งปัจจุบันนักเทรดรายนี้ยังคงยืนหยัด ในตำแหน่ง Long Bitcoin ด้วยเลเวอเรจ สิบสาม เท่า หมายถึงการใช้เงินกู้เพื่อเพิ่มขนาดการลงทุน โดยเลเวอเรจนี้ทำให้กำไรหรือขาดทุนเพิ่มขึ้นเป็น สิบสาม เท่าหากราคาขึ้นเล็กน้อยคุณอาจได้กำไรมหาศาลแต่หากลงก็เสี่ยงสูญเสียมากเช่นกันเหมาะสำหรับมืออาชีพมาก มูลค่าการลงทุนอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยเข้าตำแหน่งที่ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ และมีกำไรที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง Unrealized Profit หรือกำไรลอยตัว ประมาณ สามจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ ส่วน Ethereum นั้นเขาถือตำแหน่ง long มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ ด้วยจุดเข้าที่ สามพันเก้าร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ และสร้างกำไรลอยตัวให้กับพอร์ตโฟลิโอไปแล้วถึง ห้าจุดสอง ล้านดอลลาร์ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการตัดสินใจครั้งนี้กำลังเดินหน้าได้ดีแต่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจ สมมติว่าตลาดกลับทิศทางคุณคิดว่าการใช้เลเวอเรจสูงขนาดนี้จะเป็นตัวช่วยหรือกลายเป็นตัวฆ่า จากการเคลื่อนไหวล่าสุดนี้ทำให้ยอดรวมเงินทุนในพอร์ตของนักเทรดรายนี้สูงถึง ห้าสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมียอดรวมกำไรที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงจากตำแหน่ง long ทั้ง บี ที ซี และติดอยู่ที่ประมาณ เก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว แต่ที่นี่แหละที่เรื่องเริ่มน่าสนใจและอาจเป็นหัวข้อถกเถียง การเพิ่มเงินลงทุนครั้งใหญ่แบบนี้ในช่วงที่ตลาดกำลังผันผวนมันเป็นสัญญาณของความมั่นใจ หรือเป็นการเสี่ยงเกินขอบเขต บางคนอาจเห็นว่าเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดเพราะเขามีประวัติการชนะแต่คนอื่น อาจมองว่ามันเสี่ยงมากเกินไปโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถ้าตลาดคริปโตสามารถตกต่ำได้รวดเร็ว ลองคิดดูสิ ถ้านักเทรดคนนี้ไม่เคยขาดทุนมาก่อนแล้ว ทำไมเราไม่ลองเรียนรู้จากเขา หรือว่ามันเป็นเพราะเขาใช้เทคนิคที่เราไม่รู้ แต่ในขณะเดียวกันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาพลาดครั้งแรก มันจะทำให้ภาพลักษณ์ของเขาสั่นคลอนหรือเปล่า และสำหรับคุณเอง ผู้ที่กำลังอ่านอยู่คุณเห็นด้วยกับการใช้เลเวอเรจสูงแบบนี้หรือไม่ มันเป็นกลยุทธ์ที่ควรค่าแก่การลองหรือควรหลีกเลี่ยง แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลย เราอยากรู้ว่าทุกคนคิดอย่างไร